คุณพ่อสฤษดิ์ โชติช่วง เกิดเมื่อวันเสาร์ พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ณ หมู่ที่สอง ตำบลบ้านใต้ อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นบุตรของคุณพ่อเขิม โชติช่วง และคุณแม่น้อม โชติช่วง เป็นบุตรคนที่หก ในจำนวนบุตรธิดาเก้าคน คือ หนึ่ง นายนุกูล ศรีแก้ว สอง นายธงชัย ศรีแก้ว สาม นายประมวล ศรีแก้ว สี่ นางชะอ้อน โชติช่วง ห้า นายอำนาจ โชติช่วง หก นายสฤษดิ์ โชติช่วง เจ็ด นายอเนก โชติช่วง แปด นายเฉวง โชติช่วง และ เก้า นางพริ้มเพรา โชติช่วง ได้สมรสกับนางสุภวรรณ ทองมาก เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีบุตรด้วยกันสองคน คือ หนึ่ง นายขรรค์ชัย โชติช่วง สอง นายไพรัช โชติช่วง ประวัติการศึกษา เรียนระดับประถมที่โรงเรียนวัดโพธิ์ศรีทองกุล จนจบระดับประถมสี่ ประจวบกับคุณพ่อไม่สบายหนักจึงไม่ได้ศึกษาต่อ ประวัติการทำงาน เริ่มช่วยพ่อแม่ทำสวนด้วยความขยันขันแข็ง จนโตเป็นหนุ่มถึงวัยเกณฑ์ทหาร ได้เข้ารับราชการเป็นทหารเกณฑ์ประจำการกองทัพเรือเป็นระยะเวลาสองปี หลังปลดประจำการได้กลับมาช่วยงานพ่อแม่ ทำไร่ ทำสวน เลี้ยงสัตว์ และรับจ้างสอยมะพร้าว เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว และมีจิตอาสาในการช่วยสังคม พร้อมกับกลุ่มอาชีพการเกษตร โดยเริ่มรวมตัวเป็นกลุ่มเล็กๆ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานเพื่อสังคม ประวัติการทำงานด้านการเมือง เมื่อ พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด สภาตำบลบ้านใต้ ได้ยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใต้ ในสมัยแรก จึงได้รับเลือกเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใต้สมัยแรก และได้รับเลือกตลอดมา จนถึงสมัยที่สี่ ได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใต้ สมัยที่ห้า ได้เป็นกรรมการบริหาร และต่อมาได้รับเลือกเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใต้คนแรกของตำบลบ้านใต้ ประวัติการทำงานด้านการเกษตร ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นประธานคณะทำงานเพื่อขอ จี ไอ หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มะพร้าวเกาะพะงัน และได้ขึ้นทะเบียนเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับรางวัลผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และรางวัลตามรอยพระราชปณิธานสร้างสรรค์งานเพื่อแผ่นดิน เนื่องในโอกาส สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เจริญพระชนมายุครบ เก้าสิบแปด พรรษา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ริเริ่มก่อตั้งกลุ่มผึ้งโพรงเกาะพะงัน และได้รับเลือกเป็นประธานกลุ่มของอำเภอเกาะพะงัน มีสมาชิกก่อตั้งจำนวน เจ็ด ราย ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สามสิบสี่ ราย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนชาวสวนมะพร้าวเกาะพะงัน เพื่อรวบรวมสมาชิกกลุ่มชาวสวนมะพร้าว รวบรวมกันขายผลผลิต ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์มะพร้าวเกาะพะงัน มีสมาชิกทั้งหมด แปดสิบ ราย จำนวนพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ มีการรวบรวมผลผลิตพร้อมแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า และเป็นการประชาสัมพันธ์กลุ่มให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย จนได้รับการยกย่องเป็นกลุ่มมะพร้าวแปลงใหญ่ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับเลือกเป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาเกษตรอินทรีย์ เข้ารับพระราชทานโล่รางวัล จากรัชกาลที่สิบ ณ ท้องสนามหลวง เนื่องในงานวันพืชมงคล พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้นำเสนอต้นยางนาใหญ่ ซึ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย อายุประมาณ สี่ร้อย ปี ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลบ้านใต้ อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้ได้รับการคัดเลือกเป็นรุกขมรดกระดับประเทศ จนกลายเป็นจุดท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่มีนักท่องเที่ยวทั่วโลก นิยมมาถ่ายรูปจนเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทั่วโลก ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นประธานกลุ่มมะพร้าวแปลงใหญ่เกาะพะงัน มีสมาชิกทั้งหมด แปดสิบสาม คน ได้รับเงินสนับสนุนจากหน่วยงานราชการเป็นจำนวน สาม ล้านบาท ได้จัดสร้างโรงงานแปรรูปมะพร้าว โรงคัดแยกมะพร้าว รถขนส่งมะพร้าว รถไถ เพื่อมาช่วยเหลือเกษตรกร และรับซื้อมะพร้าวจากสมาชิกในราคาประกัน ซึ่งทำให้สมาชิกสามารถขายผลผลิตในราคาที่สูงกว่าผู้รับซื้อทั่วไป พร้อมเพาะพันธุ์มะพร้าวพันธุ์ดี มะพร้าวสายพันธุ์ใหญ่เกาะพะงัน เพื่อจำหน่ายและแจกจ่ายให้แก่เกษตรกรทั่วไป เพื่อเพิ่มจำนวนพื้นที่ปลูกมะพร้าวให้มากขึ้น และยังเป็นผู้นำกลุ่มให้ได้รับรางวัลที่หนึ่ง วิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับเขตในปีเดียวกัน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณพ่อสฤษดิ์ โชติช่วง ได้ร่วมสนองงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่ออนุรักษ์และพัฒนาการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรมะพร้าว และฟื้นฟูภูมิปัญญาเรื่องมะพร้าวฝังร็อก ของอำเภอเกาะพะงัน เพราะหวังว่าจะช่วยผลักดันให้มะพร้าวยังคงอยู่คู่กับชาวอำเภอเกาะพะงันต่อไปไม่สูญหาย คุณพ่อสฤษดิ์มุ่งมั่นกับงานด้านมะพร้าวอย่างจริงจังตลอดช่วงชีวิตของท่าน จนเป็นที่มาของคำว่ามะพร้าวคือชีวิต ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคามะพร้าวได้ตกต่ำอย่างต่อเนื่อง จึงไปร่วมให้ข้อมูลกับนายวนัสบัวชื่น ที่รัฐสภา ต่อคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎร ที่ดูแลเรื่องราคาผลผลิตทางการเกษตร จากนั้นกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้นำข้อมูลไปเสนอที่ประชุม ทำให้ผลผลิตมะพร้าวสามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปราชญ์ชาวบ้าน เคยยื่นหนังสือต่อรัฐสภา ในฐานะตัวแทนภาคประชาชน เพื่อให้ลงมติผ่านร่าง พรบกัญชา โดยคำนึงถึงความต้องการของประชาชน และส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากของกลุ่ม ท่านได้นำชีววิธีมาใช้ในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช เช่น การเลี้ยงแตนเบียน เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี มีการวิจัยและพัฒนาการผลิตมะพร้าวเกาะพะงันสู่มาตรฐานอินทรีย์ และการแปรรูปมะพร้าว เพื่อเพิ่มมูลค่า
ตอนที่วัน แสงแดดเช้าเชียงลงกลางสวน ลมทะเลบัวผ่านเหมือนเคยเงามะพร้าวโรเอ็นเฉยเฉยเหมือนกำลังเอ่ยถึงใครคนหนึ่งจากไป ตอนที่วัน ลมสะดุดเต็มดินทุกเช้าสอนเรารักเงามะพร้าวด้วยใจ ลุงบอกว่าอย่าดูแค่ว่าเป็นต้นไม้แต่นั่นคือหัวใจของคนเกาะพะงัน มะพร้าวคือชีวิตของลุง คือความหวังความฝันและเส้นทาง ในทุกอย่าง ที่ลุงสฤษดิ์วาง ยังตกผลึกเป็นพลังกลางใจก็วันนั้นยังมีลมพัดไหวแต่ไม่มีใครแทนลุงสฤษดิ์ได้อีกแล้ว ท่อนที่สาม ลุงฝากคำไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่อย่าให้โลกพังเพราะเราเลิกดูแล เกาะพะงันจะเขียวได้เหมือนแต่แต่ หากลูกหลานยังแน่วแน่ในสิ่งที่ลุงเชื่อมัน สุดท้ายมะพร้าวคือชีวิตที่ลุงให้ ไม่ใช่แค่ผลไม้แต่คือความฝัน จากรากถึงยอดนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งแม้ลุงสฤษดิ์จะลับจากตะวันแต่ต้นมะพร้าวบนเกาะพะงัน ยังยืนอยู่ ตอนที่วัน ลุงสฤษดิ์เดินดินทุกเช้าสอนเรารักเงามะพร้าวด้วยใจ ลุงบอกว่าอย่าดูแค่ว่าเป็นต้นไม้แต่นั่นคือหัวใจของคนเกาะพะงัน มะพร้าวคือชีวิตของลุง คือความหวังความฝันและเส้นทางในทุกอย่าง ที่ลุงสฤษดิ์วาง ยังตกผลึกเป็นพลังกลางใจก็วันนั้นยังมีลมพัดไหวแต่ไม่มีใครแทนลุงสฤษดิ์ได้อีกแล้ว ท่อนที่สาม ลุงฝากคำไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่อย่าให้โลกพังเพราะเราเลิกดูแล เกาะพะงันจะเขียวได้เหมือนแต่แต่ หากลูกหลานยังแน่วแน่ในสิ่งที่ลุงเชื่อมัน สุดท้ายมะพร้าวคือชีวิตที่ลุงให้ ไม่ใช่แค่ผลไม้แต่คือความฝัน จากรากถึงยอดนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งแม้ลุงสฤษดิ์จะลับจากตะวันแต่ต้นมะพร้าวบนเกาะพะงัน ยังยืนอยู่
คุณพ่อสฤษดิ์โชติช่วง ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น เป็นที่รักใคร่ของญาติมิตร บุตรธิดา และได้เอาใจใส่ครอบครัวด้วยความรักและความห่วงใย ตลอดถึงเป็นผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เป็นผู้มีอัธยาศัยดี มีความอ่อนโยนเมตตา และเป็นที่รักใคร่นับถือกันโดยทั่วหน้า ในวาระสุดท้าย คุณพ่อสฤษดิ์โชติช่วง ได้เสียชีวิตจากโรคประจำตัว อย่างสงบเมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา รวมสิริอายุไขได้ เจ็ดสิบห้า ปี